นะเจ้าคะนะเจ้าขาอยู่ที่ไหนก็สบายนะเจ้าคะนะเจ้าขา ถูกกับพี่ดีกับผมเหมาะสมกับท่าน
ครับ
สบาย นะ นี่เราเป็นคนลองทีแรกเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
นายเป็นคนแรก
ครับ
มา
ไม่เป็นไรไม่รู้เพราะว่า มีเจ้าภาพหลายคน
นะปอเต็กตึงไม่ได้มาด้วยเอาถ่ายไว้
ครับ
สวด7 คืน
ไม่เป็นไรหรอก
ไว้
เจ็ดคน
ถ่ายไว้
เก่งกู
เก่งไม่อยากเห็นลือเก่งสูง
ถ่ายไว้ อ้าวถือถอดเสื้อ
ผมพอดีผมมีพระด้วย
เห็นไหมนกหัวเราะเยาะแล้วล่ะ
หน้าพระออกให้เหลือแต่ตะกรุด
ถอดเสื้อ ต้องถอดเสื้อ
ครับ
เขาถอดเสื้อ
ถอดเสื้อ
ถอดเสื้อ
เอาเสื้อแขวน
เดี๋ยวไม่รู้ว่าดีอย่างไหน
ในตรงนี้ไว้ก่อนนะ พอดีไม่ได้อาบน้ำมา7 วันแล้ว
นะไม่เป็นไรอะนะ ยิ่งไม่อาบเลยยิ่งดีพระปฏิบัติ
ต้อง อันนี้ต้องถือไว้ใช่ไหมครับ
ใช่หันหลังมา
ถือไว้ทำจิตให้มั่น
ครับ
ตั้ง
นึกถึงไว้อย่างเดียว
ครับ
ตั้งจิตให้มั่นนะพี่
ครับ
จิตให้มั่น
อย่าล็อกแรกอย่าล็อกนะ
เอาหันหน้ามาทางนี้หน่อยก็จะได้ถ่ายได้ถนัดหน่อย
ครับ ครับ
เวลาฟันแล้วนี่มันไม่เข้าหรือว่ามันเข้าไปจะได้ไม่เห็นแผล
ครับ
พี่ต้องนิ่งนะพี่ไม่นิ่งไม่ได้นะไม่นิ่ง เข้านะ ให้ดูก่อน ให้ดูก่อนนะ
โอมไว้นะโยมนะ
หายใจลึก
เข้าไหม จุก
ๆโหเลือดสาด
จุก
เลือดสาด
จุก เลือดซึบหน่อยเดียว
เลือดสาดเลย
ขอให้ขวานกินมั่งอ่ะ
ปุ๊บลงมาหมดแล้ว
มันต้องอย่างนี้ นะถ้าอย่างนี้มันไม่เอา
หันหลังดูดิหันหลังดูดิ
จุก
หันหลังดู ไม่ที่เป็นนี่คือจุก หันหลังดู
มันต้องอย่างนี้
นิดเดียว
นิดนึงนิดนึง
นิดเดียวให้เลือดติด
ถึงจะเรียกว่ามาที่นี่มันต้องให้เลือดไหลมั่งที่โอ้โหไม่ไหลเลยมันไม่ได้หรอก
นิดนึง แต่ไม่ต้องเยอะ
ใช่ไหมล่ะ
ไม่เป็นไรไม่ทำแผลนะอย่าทำแผล
มันไม่ไหลมันไม่เจ๋ง
จุก
มันไม่ไหลมันไม่เจ๋งอ่ะ